นะครับ ผมจะพามาดูระบบ Hill Down Assist นะครับ ช่วยเวลา ลงทางเนินลาดชันนะครับ ในรุ่น Isuzu V-CROSS นะครับ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ รถต้องจอดอยู่เฉยๆนะครับ แล้วเราต้องมากดปุ่มตัวนี้ครับ อพอเรามากดปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้สองวิ สัญลักษณ์สีเขียวจะขึ้นมานะครับผม สัญลักษณ์สีเขียวตัวนี้นะครับ ขึ้นมา โอเค ทีนี้ผมจะลองขับรถลงเนินดูนะครับ ทีนี้จะเป็นเนินนะครับ ผมจะปล่อยรถไหลเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าไฟกระพริบระบบจะทำงานนะครับ ผมยกขาขึ้นเลยนะ ไฟกระพริบจะทำงานนะครับ จะค่อยๆสโลว์ลงนะครับ เห็นไหมฮะ รถจะสโลว์ลงผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ อ่ารถจะสโลว์ลงแบบนี้เลยนะครับ จนถึงพื้นระดับพื้นระนาบนะครับ ระบบจะหยุดการทำงานนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันหลังมีคลิปดีๆมาแนะนำอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมาก สวัสดีครับ